เห็นอยู่ อาบน้ำแข็งนะ
บอยเอาพัดลมออกมาสิ
มันกระเดาะแทะสู่จุดเบิ่ง
เออ ลืมกะลมเนาะ
เออ ลืมกะลมนะ
บ่กินได้
อ้าว
เออ กินกันแล้วลูก
อุ้ย อุ้ย เกือบตกเก้าอี้ โอ้ย สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ก็มาพบมาพ้อกับเจ้เจี๊ยบเทยเฒ่าค่ะ ในอากาศที่ร้อนมากค่ะ วันนี้ฮ้อนแฮงค่ะ เฮาก็มาแต่ปากซองไปซื้ออันอาหารทะเลมาให้อันนั้น ก่อนอื่นก็ไม่ต้องพูดมาก พูดพร่ำทำเพลงค่ะ ก็ต้องขอบคุณคุณพี่ซันนะคะ ที่ให้เงินเจ้มาเลี้ยงอาหารทะเลครอบครัว แต่เพิ่นก็ให้เลี้ยงมาหลายแหละค่ะ เจ๊สีก็ให้เลี้ยงวันก่อน วันนี้เจ๊เจี๊ยบก็เลยจัดค่ะ โอ้ย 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 บักอันน่ะ บักหมีฟู ห่วย อย่าฟ้าว ลงมือเลยบ่คะ
มา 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 ลงมือเลย
ลงมือเลยบ่คะ อ้าว มาแล้วค่ะ อาหารทะเลค่ะ อาหารทะเล โอ้ย ยั่ว ยั่วค่ะ ยั่ว ยั่วค่ะ
สบายดีพี่น้อง เบิดทุกคนเด้อ มาเด้อ มาเด้อ
มาเด้อ เด้อ ลงมือกันเด้อ
อ้าว
สาวผู้ที่เลี้ยง
ขอบคุณค่ะ
นั่งไม่ถูกแหละ
เอาบังบิ๊ก วันอะไร วันอะไร เอา
ขอบใจเด้อป้าซานที่ฝากมาให้กินอาหารทะเล
เออ
เอ้ย ดีใจจนเว้าผิดเว้าเตอ
ขอบใจเด้อไอ้ซันที่ฝากเงินมาให้น้องบิ๊กน้องบอยมาเลี้ยงอาหารทะเล
เอา เอ้ย เอ้ย กินนั่นนะแม่
มาเด้อ เอ้ยเด้อ กินน้ำน้องเด้อ
ซันมากินน้ำน้องเด้อ
มา มา มา
โอ้ย มา ฮ้อน ฮ้อน พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวแป๊บนึง
ของโปรดน้องบิ๊ก น้องบอย น้องผ้า และนี่
วันนี้น้องโชคก็มานะคะ น้องโชคก็มานะคะ น้องโชค ขอเสียงหน่อยเร็ว
สบายดีป้าลุงยังลูก
สบายดีจ้าลุง
เออ
สบายดีพี่น้องมาเด้อ
ตั้งก่อนบัดนี้
ได้ได้อีได้เด้อมัน
ไปนั่งด้าน่ะไปใส่เลย
ไป
ไปไหนล่ะ
กินโลดบ่ได้ เอ้า บ่กินบ่
บ่อาย
มาเด้อ เอาแล้ว ไปใช้
อายายกบ
ไอ้กบ
ว่าไงยายกบแซ่บบ่
ห่วยได้ใช้อันติ๊บเข่าบ่อย
เออพ่อใหญ่หาติ๊บข้าวหรือบ่เฮ้ยจะมาฮ้อนแต่พี่น้องเอ้ยฮ้อนคักฮ้อนแน่
ลูกหางกระติ้งน้ำนะครับ
โอ้ย
มันจำมันนี่ก็ได้ไหม
ฮ้อนฮ้อน
เจ้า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 
เออ
น้องฟ้ายกมือเพเว่เลยน่ากินอ่ะนะบ่ได้นะกินกุ้งกันนะเด้อ
กินแต่กุ้งเด้อน้องผ้าเด้อ
กระเพาะให้กระคืนอยู่
เอาเข่า
ทางกระติกน้ำแดง
เฮ้ยฮ้อนเด้อเออตากพัดลมกันแป๊บนึง
เบิดแล้ว
ไม่ไหวอิหยังข่าวเบิดคือว่าจังซั่น
ทางทั้งหมองโพชุดโพทั้งหมองอันแป้งพักคุณ
ข่าวบกลมกลาย
มาเด้อพี่น้องเด้อลงมือเลย
มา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 
เกือบหัวขวัญหวนมันฮ้อนเฮ้ย
แซ่บดี
กินแล้วแม่สุ
มันม้วน
มันยังฮ้อน
มันยังฮ้อนจะมาให้คู่ไม่กินอะไรนะ
ไอ้โจบอกมันยังฮ้อน
จับอยู่ได้อยู่
กินเด้อผ่าเด้อ
โอ้ยจะมาฮ้อนไปรอดแค่นี้นะ
กินแต่กุ้งอย่างเดียว
บ้านใช่ไหม
บ่กินปลาหมึกเด้อ
บ่ต้องแล้ว
สิหามองข่าวก่อนนะสิมองข่าวมองได้วะ
เกากังนี่แหละ
เออข่าวกลางได้
หาแน่ไอ้โชคนะ
โชคเอ้ย
ข่าวข้างไอ้บอย
นี่ไป
ข่าวข้างไอ้โชคบ่
เขา
มาเด้อ
เบิดปลาได้บ่เอาเลยเอาเลยเอาเลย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 ตากพัดลมก่อนบ่ไหวพี่น้องโอ้ยฮ้อนอีกแล้วร้อยห้องก็มาฮอดตั้งแต่อันปักซ่องก็แล่นไปอาบน้ำหากกระเจ้าเฮ็ดถา
ไอ้ก็อ่านนำคือกันห้อง
จะได้ก็ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะ คุณซันนะคะ
มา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 โอ้ยแซ่บไปดีได้
ที่มาเลี้ยงครอบครัวเจ๊เจี๊ยบค่ะ
เกากังนี่เด้อ
ค่ะให้ข่าวน้ำแน่เฮ้ยไม่ไหวเออแห้งกระห้อนแห้งกระต้อยผม เอ้าผมบ่ทันแห้งบ่เป็นหยังดอกจ้าผมเบิ่งหนึงหั่น
โอ้ยมีแฮงเด้
เออ
มี
พักไปก่อน
เฮ้ยเอ้ยได้
แซ่บแซ่บค่ะมาเด้อค่ะ
ได้ไม่มานะแม่
มามามาว้าย
หายอยู่ตรงกล้ากินเห็นไหมล่ะ
มันเวิร์นอนเด้อ
แบ่งไปเอาจาน
เอาไป
ได้ไว้
เอาจานมาแบ่งด้วยไปบิ๊กเอ้ย
แม่ไปแม่
ไปมาโชค นี่นะคือบ่กินแล้วนะ
มึง
ฮะ
ยังฮ้อน
จ้าฮ้อนแล้ว
ใจมาเด้อ
เอาเลยยาย
มันเบอร์มาเด้อ
มาเลยมาเลยโซ่เอิ้นนั่นน่ะ
เอาเลยมาเลยมาเลยโอ้ย
มันเละเลย
โอ้ยเผ็ด
ตามเพชรแล้วฮ้อนจ้ะ
อีลอย
เอาแบ่งให้ด้วยนะ
แบ่งให้ได้แล้ว
พี่น้องเอ้ย
อายกล้อง
อายกล้อง
แบ่งไว้ให้ก่อน
โซ่มาฮ้อนมาเพชรใส่กัน
เอ้ยตัวตึงตัวตึงเนาะ
มันจะฮ้อนเหรอโจ๊กแกให้น้องนะ
แกให้น้องนะบอย
แกให้น้องนะ
แกให้น้องโชค
มาเด้อไปเลยเจ้าอย่าเอาหยัง
บ่กินแล้วนะคอยเป็นนะคอยจะให้เจ้าลวกเตี้ยวคอยซื่อๆคอยจะสดสดเมื่อย
เออลวกเตียว แบ่งมาให้ได้ปะ
ให้แม่ข้ากินกันเด้อ
เออกินแล้วนะ
ถ้าได้ลูกแล้วก็ไปทางใหม่เลยเนาะ
เออกินแล้ว
ไม่ค่าก่อน
มาตอนกิน
ไม่ค่าใจก่อนนะไม่ค่ากำลังอันหิว
เออกินแล้วนะ
แห้งมาท่านได้กินข้าวเพลนค่ะ
เออ
มาเลยไหม
กินนะแม่เฮ้ย
เขาทำก่อนกับมาให้ใช่แต่ของเพิ่น
ก็ไปอยู่ทำไมกันห่อนกระโดด
เอาให้แม่ลูก
ไอ้โชคแกได้ปะ
ให้เจี๊ยบหน่อย
แกให้ยก
ให้แม่ในลูกหลา
บอยแกให้น้องแล้วบอย
คำแพง
ทำแดงคนนวด
ทำแดงจริงวึง
โชคเอ้ยปลาหมึกนี่ยืดเด้อ
บักบิ๊กไปแล้วจะได้เลี้ยงเจี๊ยบนะ
กินแต่กุ้ง
ได้ก็ได้
เออ
อะไรน้ำก่อนนี่
เอาแก้วนั่นแล้ว
เราบ่มีหลาน
ก็ยังมีนะ
เจี๊ยบบ่มีหลานนะมีแต่บักบิ๊ก
ไม่บักเหลียวเลยค่ะ
เออ
ต่อปากต่อคำฉันได้นะ
เออ
ให้ผู้กินบ่
ก็หางกุ้งด้วยกัน
คันใหญ่อีผ้าไปเลี้ยงอีผ้ามีแต่อยากกินอีผ้า
เอาโตไม่รอดก่อนเฮ้ยอีฟ้านะ
เออ
มาเลยกัวเจ้านั่ง
เออ
เออกิน
ที่นั่งเบิ่ง
ที่นั่งเบิ่งเนาะ
ลงมา
แซ่บบ่จุกคือบ่ปากบ่เว้า
เผ็ด
มาครับพี่มาพี่มานั่งเกาะหน้ากล้องพี่ป้าดูยก
อย่ามาให้บ่อยอย่าไปนะ
ไว้มา
มันจะเห็นเนาะ
เออ
นั่งใกล้กล้องพี่โชคนั่นจะเห็น
เอาให้น้องโต๊ะ
เออ
นั่งลงโอ้นั่งลงเออ
เออนั่นแต่ว่า
อ่ะอันนี้
เออเรียกบังกล้องสบายดี
เออยกโป้คุณนะยกเข้ามายกเข้ามา ยกเข้ามา
เดี๋ยวเลยกินน้อง
เออแซ่บเลยพี่น้องโอ้ยแซ่บเลยพี่น้อง
แซ่บทำไดบอกพี่น้องไหมแซ่บทำไดเอาเฮ็ดให้พี่น้องดู
แซ่บอะไรบ่
แซ่บ
บอกไปสั้นดู
เจ็บเจ็บแก้มกุ้ง
เออ
ตัวสึกอยู่เนาะ
เจ้าชายทำพืชมันแม่นบ่
บ่แม่นแซ่บซ้ำกุ้งนี่แหละเนาะ
ชมปลาสั้นอยากเลี้ยงอยู่เนาะกินแบบแซ่บน้อยนี่
เอ้ยประสานดูประสานเด้อมากินกุ้งน้ำน้องโซกเด้อเว้ย
เออ
แบบดู
บอกดูโชค
ว่าบ่เป็น
ต้องน้องฟ้าพี่ไปสั้นหน่อย
สั้น
สั้นเลยค่ะ
ป้าก่อนเจ้
น้ำนอกเด้อ
ป้าก่อน
ป้าหายค่ะ นั่งว่าหลายคำไปได้ ไอ้คือละค
เลือกก่อน
เลือกก่อนเลือกว่า
คิดแต่ก่อน
แซ่บ
หัวอะไรอย่าเอาเข่าออกมานั่นเด้อ
เอาเรื่อยเอาเรื่อย
หนึ่งสองสาม
แม่มันจะมาเต็มเลยเนี่ยกินแล้วจังหัว
กินข้าวก็
เจี๊ยบกระไดเนาะ
กินข้าวก็จังหัว
เจี๊ยบกระไดเนาะ
เอาหนึ่งสองสาม
แหละ
คือข้าวก็
ป้าอยู่
นั่งตื่น
เตายังติดปากยังเราละ เพราะว่าไอ้ที่ว่า เดี๋ยวเบิ้งน้องป้า ให้กันกับแม่
จังปลาไหลเดี๋ยวมานอนเบิ่ง
กิน
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวจะมือให้แม่นั่งโต๊ะมาด่ากันก่อน เป็นที่ได้ให้เบิ้ง ตอนนี้นั่งกำลังตื่นกันอยู่
อยากกินน้ำก็
ปลาลอกน้องผ่าวะ
กินน้
อะไรนะพี่ไงพี่ไง
แล้วเข้ามาโยกแล้วเข้ามา แกน้องนะ
แกบ่เป็นบ้า ไม่ใช่ค่ะ
นี่นี่ของถูก
เออ
พอดี บอย
อาจจะบอกแกหายอยู่ ไอ้บอกไม่ได้กิน แกหายแต่เปิ้ล
เราแกบุเป็นเลย
น้ำเบอร์
ได้มาไม่ได้
ไอ้บอก
หลายกล้องเด้
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
มาดูมาดูมาดูอ่ะ
มันเพิ่งมา
เออมาพี่ยเออมา
มันไม่กล้าแบบว่าเฮ้ย
ไปไปไป
พออยู่จักว่ามันมี
เบิ่งดูไป
เอาไว้ไป
เอาไว้นะมันบอกว่า
เออนางซีมากินนางกับบ่มากินน้ำนางก็ซื้อหอยมานางก็กินกับเพื่อนนาง
พาตัวเลี้ยงนี่ก็ทึกอยู่
บ่เรียกลูกละแสนแล้วอ่ะ
โอ้ยลูกละแสน
มันได้แล้วปล่อยออกรถ
เออ
ดู
เราก็เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเราคือกัน
ออกแล้วเว้ย
คนลงมาชื่อไว้ตรงนั้นกำลังพาทุเรียนก็ทึกอยู่
แสนนี่มันจะได้แสน200หรือ300
บ่แพงดอกแสนหนึ่ง
เออก็300เนาะ
บ่ฮอด
บ่ฮอดบ่
200 กว่าบาท
200 กว่าบาท
เออ
ถือแล้วแสนหนึ่ง
280 บาทพันแล้ว
เออ
เอากินมื้อกับมึงนะ
ได้แล้ว
มึงบ่กินบ่กินแต่กุ้งบ่พอแล้วบ่อ่ะพอแล้วบ่เอาก็ย่าไว้เถอะ
นี่
อิ่มแล้วบ่
อิ่มนะ
ผมอิ่มบัดนี้
แม่มันไปใส่หาม
นอนเว้นเหรอนะ
โอ้ยคือกันอาแซมนะเขาบังทมแล้วอาแซมนะเปิดพัดลมเข้าไปวู้วู้นอน
เฮ็ดหยังแหละฮ้อนก็ดอกเฮ็ดเวียกก็ตายพอดีแล้ว
มาเหมือนมันนอนได้ไม่หันแม่อยู่ตอนแม่
ไป
มันเย็นลมพัดวงเขาข้างหน้า
เออห้องแม่บักโชคน่ะเป็นตานอนได้นอนอยู่ในกระท่อมนะเย็น
ลมไผ่บึงแรกเจ้าบ่เงานอนโลด
อืม
ปลาบัวให้เพชรรถเนาะ
ไปเอาน้ำแข็งมาใส่น้ำส้มให้แม่ใหญ่กินได้
แม่ไปบ่บิ๊กบิ๊กบิ๊กแต่ไม่แม่ได้ไหมพ่อใหญ่น่ะ
อ้วนน่ะบ่กินเด้อ
อ้วนบ่กินน้ำอารมณ์เด้อกินน้ำเปล่าเด้อ
มื้อเช้าก็ดีใจไอ้สองเข็มอ่ะ
หาเข็มอยู่เด้อ
โอ๊กแล้ว
หาหกเข็มนะพี่น้องเอ้ย
ซ้ำกันกับพ่อใหญ่แหลมเนาะพ่อใหญ่แหลมกับตัวใดสิบ
พัดกระเพาะน้ำขึ้นเด้อโอ้ยลง
เข็มละ200ผู้พ่อใหญ่แหลมน่ะจังได้อยู่ป่านนั้น
โอ้ย
มาพริกยังก็ไปแต่พริกคือไม่ว่าตัวว่าห่านบ่ได้เพชรใช่ไร
ได้แล้วโชค
ยาย
อิ่มแล้ว
เอ้าอย่าไว้ฮะ
อันนี้เพราะว่า
เอาซองแก้วสิละฮะ
แดดแต่แท้
แก้วอย่างเลยแก้วอย่างได้นะ
ตกยา
มันก็เฮ็ดแน่แต่ไอ้บ่อยลายอิหยังก็ได้อยู่ใต้นั่นเออนั่นแหละเนี่ยก็มีแต่บ่อยมีแต่บ่อยบ่ได้เฮ็ด
เอาแม่มาให้พ่อใหญ่แก้วนึงลูก
อันบ่อยก็ได้แพงน้องนะเฮ็ดหยังหน่อยนึงก็ซอยมาโลมันเลยเคยโต
ไปหยัง
อิ่มเลย
<laughs>
อิ่มแล้วบัดนี้ค่ะ
ติ๊กก็นะครับอะไรมากิน เพราะเผ็ดเนาะ
โอ้ยยังเต็มจานอุลูอยู่พี่น้องเอ้ย
อุ้ยขอมกขอบใจขอบคุณมากมากๆนะพี่ซันนะ อิ่มน้ำสำราญกัน
ทั่วหน้าค่ะ
ครอบครัวเลยวันนี้ค่ะ
น้องบอยมีแห้งไถหน้าเลยเนาะ
น้องบอยมีแห้งไทยหน้าแหละ
อายิ้มหวานสิ
ว่าแล้วไหม
ไทยวัดเดียว
อ๋อขอบใจพี่ซันไหม
ขอบคุณ
ขอบใจเอ้ยซันเด้อ
ขอบคุณพี่ซันเด้อ
เรื่องอาหารเชียง
ว้าวบ่เป็นลูกชายก็ได้พี่น้องเอ้ย
แต่ยิ้ม
ที่อาย
นั่งพี่พี่ให้บิ๊กซี่พี่
พี่อ่ะบิ๊กซี่นี่
เอาได้ไหม
ขอบคุณเลยฉัน
ขอบคุณ
ขอบคุณเอาทั้งเลย
โว้ยนะโอนน้ำแข็งนะบ่ฮู้เรื่อง
ไม่เบื่อ
แม่มันต้องคนนี้
เอาไว้แม่ขอบใจแม่
กับไก่เด้
เออขอบใจเด้อ
อ
ป้าซาน
ตาท่าน
น้องโชคอิ่มขนาดบักเด้
น้องโตอิ่มกันนะ
เออ
น้ำอัดก็ต้องกินนี่หว่า
อ่ะ
มันมีกฎ
ยายอิ่มหรือเปล่ายาย
ยายอิ่มแล้ว
อิ่มแล้วตายังเหลือเต็มอ่ะนะ
อิ่มแล้วแซ่บแล้วแซ่บแซ่บ
แซ่บเอ้ยเหลือแล้วพี่น้อง
ลูกฉันเด้อ
ขอบมกขอบใจลูกสั้นเด้อมากินน้ำแม่เด้อลูกสั้นเอ้ยปฏิเลยกินแล้วชื่นบ่
เออเอา
กูก็บ่ค่อยได้ยิน
ว่าวแห้งเด้อพี่น้องว่าคอยบ่ได้ยินนะคะ เออ
ผมก็ค่อยได้ยินตาก็ค่อยขึ้นหุ่งเลย
โอ้ยเพราะว่า
ไปเบิดแล้ว
คลิปนี้ก็สิเก็บภาพบรรยากาศไว้ซ้ำนี่เลยเด้อพี่น้องเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเจ๊เจี๊ยบเธอถ่าวหน่อยเด้อจ้าก่อนอื่นก็ต้องขอบบุญขอบคุณเอื้อแต่สั้นนะคะที่ให้เงินมาเลี้ยงอาหารทะเล
นี่นี่
ครอบครัวเจ๊เจี๊ยบค่ะ
สบายหรือว่าลุง
ขอบคุณเด้อ
สบายดีป้าลุง
ไปแล้วจ้าพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า คลิปนี้ก็คำว่า สวัสดีจ้า